สวัสดีครับครูแอนดี้นะครับวันนี้เรามาเจอกันมาดู topic ที่สี่นะครับโอเคไวยากรณ์หลักตามนี้นะครับ我会唱京剧我会唱京剧อ่ะ คำสีแดงคือ会อ่ะ会หมายถึงว่าเป็นอ่ะสามารถทำอะไร เป็นอ่ะเราใช้คำว่า会อ่ะอย่างเช่น老师会游泳อ่ะ老师ว่ายน้ำเป็น老师会เอ่อ跑步อ่ะ老师วิ่งเป็นอ่ะถ้า不会อ่ะก็ไม่เป็นอ่ะ老师不会嗯骑自行车อ่ะ老师ปั่นจักรยานไม่เป็นนะครับอ่ะ会ก็คือเป็น不会ก็คือไม่เป็นไวยากรณ์หลักนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ด้วยกันอ่ะโอเคคำแรก特长特长ถ้าแปลตรงตัวคำที่คำที่หนึ่งก็คือพิเศษอ่ะคำที่สองคือยาวยาวพิเศษก็คือจุดจุดแข็งอ่ะ特长ส่วนใหญ่เราถามว่าคุณมีจุดแข็งอะไรบ้างอ่ะ你有什么特长你有什么特长อ่ะโอเค会อ่ะ会คำหลักของเราวันนี้นะครับอ่ะ会ก็คือเป็นอ่ะทำไมเป็น不会อ่ะ ทำอะไรเป็นอ่ะ我会อ่ะ这个我不会那个อ่ะ เราสามารถใช้คำว่า会แสดงว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อ่ะ คำที่สามพิงพางเฉียว พิงพางเฉียวอ่ะปิงปองนะครับคำนี้ง่ายมากๆนะครับ เฉียวคือบอลอ่ะพิงพิงพางคือปิงปองก็คือ บอลปิงปองนะครับ คำที่สี่ลา ลา ลาคือดึงนะครับหรือว่าสีก็ได้อ่ะอย่างเช่นปกติเขาจะคู่กับคำที่ห้า小提琴小提琴ไวโอลินอ่ะถ้าลา小提琴ก็คือสีไวโอลินอ่ะสีไวโอลินอ่ะ โอเค小提琴อืมคำที่หกฐาน ฐานอ่ะก็เป็นกริยาคำหนึ่งนะครับฐานคือตีดอ่ะอย่างเช่นเวลาคู่กับคำที่เจ็ดอ่ะ钢琴钢琴钢琴คือเปียโนถ้าเราพูดว่าฐาน钢琴สามคำนี้ก็คือเล่นเปียโนอ่ะ เล่นเปียโนอ่ะเขาต้องใช้คำว่าฐาน钢琴โอเคต่อไปเราดูคำที่แปดอ่ะคำที่แปดช่างอ่ะคำนี้ง่ายแล้วครับช่างเกื้ออ่ะคำที่เราเคยเรียนมาก่อนคือช่างเกื้อร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลง แต่ว่า วันนี้อ่ะเขาจะคู่กับคำนี้ช่าง相声อ่ะช่าง相声相声คืออะไรครับ相声ก็เป็นการพูดตลกของจีนอ่ะปกติจะมีสองคนอ่ะคนหนึ่งพูดอ่ะคนหนึ่งตอบอ่ะสนุกสนานกันอันนี้เราเรียกว่า相声อ่ะ ถ้าคู่กับช่างอ่ะช่าง相声ก็คือเล่นการพูดตลกอ่ะสองคนก็ได้สามคนก็ได้อ่ะ 相声คำสุดท้าย美食家美食家 อ่ะนักชิมอาหารอ่ะผู้เชี่ยวชาญในด้านอาหารนะครับ美食家美คือสวยอ่ะ美食ก็คืออาหารที่อร่อยมากอ่ะ家คือผู้อ่ะผู้ที่ชิมอาหารอร่อยก็คือนักชิมอาหารนะครับ โอเคคำศัพท์เราเรียนเสร็จแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูบทเรียน เป็นไงบ้างบทนี้ง่ายมากๆอ่ะบทนี้ง่ายมากๆทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เรามาดูเราพูดยังไงนะครับ โอเค ต้าเว่ยต้าเว่ยจะเป็นคนถามอ่ะคนถามอ่ะต้าเว่ยจะถามคนนี้อ่ะต้า双ต้าเว่ยถามต้า双ว่า你们有什么特长你们有什么特长อ่ะต้าเว่ยถามว่า พวกคุณอ่ะมีจุดแข็งอะไรบ้างอ่ะ พวกคุณทำอะไรเก่งมากๆอ่ะ你们有什么特长อ่ะ大双บอกว่า我会踢足球我会踢足球อ่าฉันเตะฟุตบอลเป็นอ่ะ ฉันเตะฟุตบอลเป็น โอเค小双你也会踢足球吗อ่า大卫เขาถาม小双ต่อ小双你也会踢足球吗คุณเตะฟุตบอลเป็นด้วยใช่ไหม小双บอกว่า我不会踢足球我不会踢足球ฉันเตะฟุตบอลไม่เป็น我会打乒乓球我会打乒乓球อ่าฉันเล่นปิงปองเป็นนะครับอืมฟังฟัง你呢ฟังฟังคุณล่ะ ฟังฟังบอกว่า我会拉อ่า我会拉小提琴อ่ะฉันสีไวโอลินเป็นอ่ะฉันเล่นไวโอลินเป็นอ่ะอันนี้ก็เก่งเหมือนกันเป็นเธอฉางเหมือนกันอ่ะเป็นจุดแข็งด้วยอ่ะ เอ๊ะต้าเว่ยเขาไปถามอันนี้ต่อ你会不会拉小提琴อันนี้ อ่าคุณสีไวโอลินเป็นหรือเปล่าอันนี้ อันนี้บอกว่า会呀อ่า我会弹我会拉小提琴还会弹钢琴อืมฉันสีไวโอลินเป็นด้วย แล้วก็เล่นเปียโนได้ด้วยเหมือนกันอ่า我会拉小提琴还会弹钢琴อืม ต่อไปเขาถามอาลีอาลี你有什么特长อาลี你有什么特长อ่ะอาลีคุณมีจุดแข็งอะไรบ้างอ่ะ อาลีบอกว่า我会唱京剧还会唱相声啊，我会唱京剧อ๋อ还会说相声อ่ะ相声ต้องใช้คำว่าพูดนะครับอ่ะเราซื้อเมื่อกี้พูดผิดอ่ะ唱京剧อ่ะร้องงิ้วจีนอ่ะ说相声อ่ะการพูดตลกอ่ะการพูดตลกอาหลีเขาเป็นสองอย่างนะครับอืมสุดท้ายอ่าทุกคนจะถาม大卫อ่ะ大卫你有什么特长你有什么特长อ่ะคุณมีจุดแข็งอะไรบ้างอ่ะ大卫บอกว่า我呀我会吃中国菜อืมฉันกินอาหารจีนเป็นอ่ะ我会吃中国菜我是美食家ฉันเป็นนักชิมอาหารอ่าฉันเป็นนักชิมอาหาร吃中国菜ก็เป็นจุดจุดแข็งของต้าเว่ยนะครับอืมดีมากดีมากโอเค topic นี้อ่ะ topic ที่สาม topic เราจะเรียนเสร็จแล้วครับก็ในคลิปนี้อีกต่อไปจะมีบทเรียนเพิ่มมาให้นักเรียนด้วยนักเรียนสามารถทบทวนผ่านบทเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ
Lesson seven.
第七课，我会唱京剧。听录音，然后回答问题。大卫有什么特长？
What is David's special skill? Listen to the recording and then answer the question.
你们有什么特长？
我会踢足球。
小双，你也会踢足球吗？
我不会踢足球，我会打乒乓球。
芳芳，你呢？
我会拉小提琴。
你会不会拉小提琴，安妮？
会呀，我还会弹钢琴。
阿里，你有什么特长？
我会唱京剧，还会说相声。
大卫，你有什么特长？
我啊，我会吃中国菜，我是美食家。